เป็นเกียรติให้กับน้องๆหมูกระทะนะครับ
และ ท่านธีรวัฒน์วันวาศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนทองค่ะ
ท่านธีรวัฒน์ปันบาสีครับ
มาเคียงคู่กันเลยก็ได้นะคะ วันวาสีนะคะมาเคียงคู่
นะครับ ขอรับเกียรตินะครับแล้วก็
เพราะว่าเรามีรางวัลชมเชยสองไงคะก็เลย
สอง อย่างเนาะสองรางวัลนะครับ
นะคะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งสองตำบลบนเวทีนะครับก็เป็นหนึ่งในผู้ผลักดันให้มีงานวันนี้เช่นกันนะครับ
ถ้าไม่มี3ตำบลนี้ไม่ทราบว่านายท่านจะไปหาจากที่ไหนอีกนะคะ
ไม่เกิดแน่นอน <laughs> ท่านมาของเราใช่ไหม
เพราะว่ามีแค่กันอยู่แค่นี้ค่ะ3ตำบลค่ะ
ครับผมเรียนเชิญบนเวทีเลยครับข้างหน้าเลยนะครับเพื่อมอบรางวัลชมเชยให้กับหนูน้อยหมูกระทะทั้งสองท่านนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนทอง
สวัสดีค่ะท่านพี่ ดีค่ะ ค่ะสวัสดีเพื่อนนะจ้า
และตำบลโพตากครับ
โอ้ เปลี่ยนแปลงมาท่านคอยจักเพื่อเดียว <laughs> จักแล้วเพิ่นร่วมคะแนนบอลขักบางหันต้องขออภัยนะท่านพี่
เอาคือเปลี่ยนแปลงมาเนี่ย เอาไม่เป็นไรครับคอมพิวเตอร์ของเราเหนื่อยมันหนาวนะฮะคอมพิวเตอร์เราเหนื่อยมันหนาวมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรวมคะแนนไม่ถูกนะ
ค่ะ เดี๋ยว ระหว่างรอคะแนนก็ขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านพี่นะคะพรุ่งนี้เป็นเจ้าภาพหรือเปล่าคะท่านพี่
นิดนึง
เป็นวันนี้แล้ว
วันนี้แล้วเหรอคะอ๋อเป็นวันนี้แล้วมื้ออื่นไปเป็นเจ้า
ท่านนายกนะครับ
<laughs> ค่ะ ท่านพี่สุพจน์ห่อศรีนะคะวงการการศึกษาของเรานะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านได้มาร่วมจัดงานในวันนี้ท่านอยากจะฝากอะไรนิดหน่อยไหมคะ